คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่ง บางคนก็ไม่รู้เรื่องกิเลส ทั้งๆที่ชีวิตเกิดมาเพื่อกิเลส แต่บางคนไม่ละปล่อยไปตามเรื่อง ในที่สุดจึงกลายเป็นคนไม่มีที่พึ่ง ไม่รู้จักตนเอง ที่พึ่งอื่นก็ไม่มี ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ เพราะมีแต่กิเลสเข้าครอบงำ จึงกลายเป็นคนไม่มีที่พึ่งจนตลอดชีวิต บางคนคิดจะพึ่งพระเจ้าบนฟ้า ได้แต่รอให้พระเจ้ามาช่วย ความจริงตัวเองก็ช่วยตัวเองได้ แต่ไม่รู้จักช่วย ไปรอให้ผู้อื่นมาช่วย จึงต้องตายเปล่า สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าแก่นของชีวิตไหมครับ เมื่อพูดถึงเรื่องแก่นแล้ว ยกเว้นเรื่องแก่นแก้วแล้ว ล้วนเป็นเรื่องในทางที่ดี บางคนเริ่มสนใจความหมายของแก่นแก้ว เพราะเดิมทีมักใช้เรียกเด็กๆที่ซุกซน แต่ในสามความหมายตามพจนานุกรมที่ให้ฟังแล้ว ขยัดขยาดกลัว นั่นคือ ยิ่งในทางเลว หรือเก่งในทางที่ไม่สู้ดี ลองฟังความหมายตามความแข็งแกร่งแก่นจะหมายถึงเนื้อไม้แข็งและมีสีเข้มอยู่ถัดจาก กระพี้เข้าไปนั้นความหมายว่าเป็นความสุดยอดของเนื้อไม้ ที่ให้ความแข็งแกร่งเป็นเยี่ยม ยิ่งในทางพระพุทธศาสนาแล้ว แก่นจะรวมความถึงเนื้อแท้และหลักสำคัญครับ ส่วนคำที่เราคุ้นหูที่มักได้ยินผู้ใหญ่คอยสั่งสอนตักเตือนลูกหลานให้หมั่นทำชีวิตของตนให้เป็นแก่นสารเพื่อพ่อแม่จะได้ปลดกังวล ฉะนั้นแล้วแก่นสารของชีวิตในที่นี้เท่ากับ ทำชีวิตให้มีที่ยึดเหนี่ยวให้ยั่งยืนถาวร มีหลักที่ยึดถือเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณประโยชน์ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธองค์ทรงให้หลักยึดเหนี่ยว อันจะเป็นแก่นสารของชีวิตที่จะดำเนินไปเพื่อการพ้นทุกข์ คือต้องทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทำความดีเพื่อให้ครบถ้วนหลักความดี สิ่งที่ลืมและขาดไม่ได้ นั่นก็คือการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา พื้นฐานของความดีที่ทุกคนควรเริ่มปฏิบัติ และหมั่นทำเป็นปกตินิสัย นั่นคือการให้ทาน ส่วนการละเว้นความชั่ว ก็เพียงยึดหลักศีลและหลักธรรม ทำให้ชีวิตตนให้เป็นปกติของมนุษย์ ไม่ฆ่า ไม่ทำร้าย ไม่เอาเปรียบลักขโมย ไม่เจ้าชู้ ผิดศีลผิดธรรม จริงจังจริงใจ แม้ในคำพูดเพียงเล็กน้อย รวมถึงสุรายาเมา อันเป็นที่ตั้งของความไม่ประมาท ก็ละเว้นเสีย สำหรับการทำ จิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสนั้น ต้องชุ่มด้วย หลักกระแสแห่งธรรม การทำใจให้หยุดนิ่ง สงบเยือกเย็น ไม่คิดไม่ฝันสิ่งใด แม้ความว่าง ความโล่ง ท่ามกลางความบริสุทธิ์ของจิตใจเรานั้น จะบังเกิดเป็นความสว่างที่ส่องถึงแก่นทาง ในชีวิตที่กลางกายและกลางใจเราได้ เริ่มต้นทำดี แม้ได้เพียงเปลือกและกระพี้ ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่คงทนแข็งแรง แต่สักวันหนึ่งจะต้องเจาะเซาะซ้อนไปถึงแก่นได้ ตรงกันข้าม ถ้าไม่เริ่มวันนี้ จะมีวันนั้นได้อย่างไร อย่ารอจนวันต้นไม้ล้มคลื่น ก่อนเวลาอันควรครับ ท่านผู้ฟังครับ สภาพใจสู่ที่สุดแห่งธรรม สำหรับสภาพใจที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรม ต้องเป็นสภาพใจ ที่ไร้กังวล ไม่ติดคน สัตว์ สิ่งของ เยือกเย็นเป็นนิจ สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส มีความสุขตลอดกาล ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด มีความรู้สึกไม่ต้องการอะไร แค่อาสนะหนึ่งผืน ที่นั่งแคบๆ ไม่เกินหนึ่งตารางเมตร ที่นอนไม่เกินสองตารางเมตร อาหารแค่กันตาย รสชาติไม่คำนึงถึง แล้วก็ไม่ยินดียินร้ายอะไร ไม่ว่าใครจะกระทุ่งกระแทกแค่ไหน ก็ไม่กระทบกระเทือน ใจนิ่งเฉย รู้สึกสดชื่นตลอดเวลา และเวลาเราดูอะไร ก็สักแต่ว่าดูไม่มีความรู้สึก พัวพันผูกพัน นั่นแหละเป็นสภาพใจที่เหมาะสมที่จะไปที่สุดแห่งธรรมครับ สัตว์โลกที่ยืน นั่ง นอน หรือเดินอยู่ ไม่ใช่อายุสังขารเท่านั้นที่ติดตามไป แม้วัยก็เสื่อมลงไปทุกขณะที่หลับตาและลืมตาอยู่ครับ ท่านผู้ฟังครับ ไม่มีอะไรที่ทำให้ความชื่นใจแก่ผู้ฟังได้มากเท่ากับคำพูด เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรที่ทำความเจ็บช้ำน้ำใจแก่ผู้ฟังมากเท่าคำพูด เพื่อนที่สนิทคบกันมานับสิบปี มาเลิกคบเพราะคำพูดไม่กี่วินาทีก็มีมาก สามีภรรยาอยู่ด้วยกันมาเกือบชั่วชีวิต ผิดใจกันจนถึงขั้นเลิกร้างกัน ก็เพราะคำพูดไม่กี่คำพูดครับ ปัญหาใหญ่โตที่ทำให้ทะเลาะกัน เจ็บแค้นกัน สาวไปสาวมาส่วนใหญ่สาเหตุมาจากการมอบถ้อยคำที่ไม่ดีให้กัน ในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ มีความเป็นทุกข์อยู่ปกติอยู่แล้ว เราไม่ควรที่จะเพิ่มทุกข์สร้างปัญหาด้วยการพูดในเรื่องที่ไม่ควรพูด ถ้าหมดเรื่องพูดควรหยุด ถ้าคิดไม่ออกว่าจะพูดเรื่องอะไร ก็ไม่ต้องพูด บางคนใช้เวลากับการสุมหัวนินทาคนนู้นคนนี้ ยิ่งพูดยิ่งมันติดลม เสียเวลาไปมาก บางคนทำตัวเหมือนนักโบราณคดี ชอบขุดคุยเรื่องเก่า เรื่องเสียๆมาด่าว่าซ้ำเติมกันในครอบครัว เกิดความร้าวฉาน บ้านเลยร้อนลุกเป็นไฟ เกิดปัญหาครอบครัวแตกแยก สืบเนื่องมาจากวาจานั่นเอง คำพูดใครคิดว่าไม่สำคัญ ถือว่าคิดผิดมาก หลายคนมีความสามารถในการทำงานสูงมาก แต่ไม่ก้าวหน้า ไม่ได้รับความไว้วางใจ ให้เข้าประชุมสำคัญสำคัญในแผนงานของบริษัท เพียงเพราะเขาพูดมากเกินไป เก็บความลับของบริษัทไม่อยู่ ชอบนำไปคุย โม้โอ้อวด เจ้าตัวก็ได้แต่น้อยอกน้อยใจว่าทำไมตนทำงานมาหลายปีแล้ว ยังไม่ก้าวหน้าสักที ตามเพื่อนฝูงไม่ทัน โดยไม่ได้ย้อนมองตนเองว่า เพราะปากของตนเองนั่นแหละ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่จะพูดสิ่งใดออกไป มีหลักง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง มีจิตเมตตา สอง เรื่องที่จะพูดเป็นเรื่องจริง สาม เกิดคุณประโยชน์ สี่ เหมาะกับกาลเทศะ ทุกอย่างที่คิด ทุกสิ่งที่ทำ ทุกคำที่พูด ล้วนแต่จะถูกบันทึกไว้ในกล้องที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือใจของเรานั่นเองครับ บางคนอ้างว่าตนจะพูดจาไม่ดี แต่ตนก็ทำดี อยากให้ดูที่การกระทำของตนมากกว่า ถ้าจะให้ดีก็ควรดีทั้งกาย วาจา ใจ เพราะสิ่งที่ทำถ้อยคำที่พูดออกมา มันส่อถึงใจว่าเป็นอย่างไร ยิ่งเวลาเรารู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรดีให้สร้างสรรค์ ง่ายที่สุดคือไม่ต้องพูด เพราะคนโง่ที่สุดดูฉลาดอยู่เสมอ ตราบใดที่ยังไม่ได้พูดครับ ท่านผู้ฟังครับ เสน่ห์ที่ล้ำลึก เสน่ห์ของคนใส่เสื้อผ้าได้ขาวสดใสคือความสะอาดที่ซ่อนลึกถึงจิตใจที่เฝ้าระแวดระวังสิ่งสกปรกไม่ให้มาก ล่ำกลายหรือแปดเปื้อน และเสน่ห์ของอาหารจานโปรดที่อร่อยล้ำมาจากรสมือที่ซ่อนเร้นอยู่ในนั้นอย่างลงตัว พอดิบพอดี อย่างที่เขาเรียกว่า เสน่ห์ปลายจวกผมเริ่มค้นหาความมีเสน่ห์จากสิ่งต่างๆ อย่างเรื่องการเลือกที่จะไปเที่ยวทะเล คุณค่าของทะเลอยู่ที่ไหน ความสับสนวุ่นวาย ความเกลียวครื้น ลมเอยเอยหรือแดดอุ่นๆ ความเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา หรือจะมาจากรสเค็มของสายน้ำ ท่านผู้ฟังครับ ความลึกลับซ่อนเร้นในสิ่งที่คาดไม่ถึง ไม่ได้ค้นพบจากความสัมพันธ์จากภายนอก นี่แหละคือเสน่ห์ที่เย้ายวนชวนค้นหา เสน่ห์ของใจ สิ่งที่สงบชุ่มเย็น คือการซ่อนเร้นและการกักเก็บความทุกข์ ความยาก ความกังวล และความสับสนวุ่นวาย ต่างๆนานาได้สำเร็จ เราก็คนหนึ่งที่กำลังแสวงหาเสน่ห์จากหลายสิ่งหลายอย่าง พร้อมๆกับต้องการหาสิ่งซ่อนเร้นที่บ่งบอกความมีเสน่ห์ของเราเองได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกันครับ เคล็ดลับจะบอกและเชื่อว่าจะเป็นกุญแจ สำหรับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่เราสามารถ ไขไปสู่ความต้องการและสิ่งที่เราค้นหา ท่านผู้ฟังเปิดใจให้กว้างๆ ชนิดสุดลูกหูลูกตาเลย มองข้ามเสน่ห์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในของแต่ละอย่างเหล่านั้น เลิกสนใจไม่ว่ามันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็เริ่มกำหนดจุดสนใจออกมาเองทีละจุด ไม่ว่าทะเลน้ำตก ท้องถนน ผู้คน หรือความสงบของใจ สิ่งเหล่านี้มันจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวของมันเองได้ ตามแต่ที่เราจะกำหนดและเลิกสนใจข้อจำกัดของความมีเสน่ห์ ที่คนอื่นทดลองกำหนดขึ้นมาครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่านในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ